ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับช่อง Yoshitake นะคะ กับเกม ProjectZomboid ค่ะ เกมนี้นะคะเป็นเกมอินดี้ที่มีมานานมากแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะเขามีอัปเดตมาใหม่ เกมนี้มันเลยมีคนกลับมาเล่นเยอะนะคะ หนูก็อยากลองอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนค่ะหนูจะเล่นในโหมด Tutorial ก่อนนะคะ เพราะว่าหนูไม่ค่อยว่าไงอะไม่เคยได้เล่นเกมแนวนี้นะคะ เกมแนวซอมบี้แล้วก็แบบว่าลองฝึกก่อนแล้วกันนะคะทุกคน This the end time ไม่มีหวังที่คุณจะรอดชีวิต ยินดีต้อนรับสู่ ProjectZomboid นะคะ ในไม่ช้าคุณจะตายอย่างน่าสยดสยองนะคะ และจะไม่มีใครไว้ทุกข์ให้คุณด้วย และคุณจะถูกลืมเลือนไปในไม่ช้านะคะ งั้นเรามาให้แน่ใจดีกว่าว่าคุณพร้อมที่จะต่อสู้ไปเลยแล้วกันนะคะ ขั้นแรกนะ คุณต้องซูมด้วยเมาส์ของคุณหรือว่าเท่ากับโอเคซูมทำไมตัวเราเป็นผู้หญิงอะเลือกตัวไม่ได้เหรอมีแต่ตัวผู้หญิงเหรอแล้วก็มาดูวิวมุมสูงของที่ที่คุณจะตายและทรมานและเดียวดายนะคะมิวมุมสูง zoom out โอ้ zoom back in again ดีมาก มาดูข้อมูลตัวละครกันเถอะนะคะ คลิกที่หัวใจนี่เหรอ ที่นี่คุณจะเห็นเลือดของคุณ รอยขีดข่วนรอยกัดเลือดออกหรือขาหัก คุณสามารถใช้ผ้าพันแผลเพื่อที่จะรักษาได้ มี skill ด้วยเหรอ โอ้ skill passive นะคะ fitness แล้วก็ strength สุดยอด เสียคุณไปคงน่าจะเสียดายนะเนี่ย นี่คือช่องที่จะดู skill point ของคุณนะคะ โอ้ มี skill point ด้วยนะคะ Learning Speed Ultimate Your Brain คือแบบวิธีการสอนเขาดูแบบ <laughs> น่ากลัวจังเลยนะคะ ก็ปิดช่องข้อมูลส่วนตัวด้วยการคลิกตัว X นะคะ โอเคอู้ดูสิ ดูดีนะ ใช้คลิกขวานะคะ เพื่อที่จะ move เมาส์โอ้เห็นอะไรมากขึ้นนะคะ แล้วเราเดินยังไง กด Control ซ้ายเพื่อที่จะ move เมาส์ Control ซ้าย พัส space ดูสิ คุณเห็นพื้นที่แล้วนะคะ เราจะมองเห็นทางที่หันหน้าเข้าเท่านั้น ความตายที่ไม่อาจคาดคิดอาจจะมาจากด้านหลังได้ หรือจะเป็นคนเอาไปนะคะ โอเค กด WSD เอ้ย เดินได้แล้วนะคะ ไปช่องสีเหลืองละ มุมมองด้วยการคลิกขวานะคะ เดิน WSD นะคะ แล้วก็เอาละมายิงกัน การใช้เมาส์ขวา เมาส์คลิกขวา คลิกขวา คลิกขวาที่เมาส์แล้วสามารถแบบว่ามองไปแล้วก็เดินไปได้ด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้เราต้องหาอาวุธงั้นเหรอ เดี๋ยวดูกันนะคะ Head back ไปที่ kitchen ไปที่ห้องครัวนะคะ มาที่นี่ทำไมเหรอความอดอยากอาจจะลดลงได้จากการเก็บของนะคะ จากบ้านของคนที่ไม่อยู่ คนที่ตายแล้วเหรอ Move your mouse over โอ้ Dead mouse หนูตาย นี่อาหารแล้วเนี่ย Pick up double click กด double click เพื่อ pick up นะคะ อันนี้ไม่ใช่บ้านเราเหรอ นึกว่าบ้านเราแล้วเนี่ย โอเค right click in the mouse eat eat กินสดๆได้เลยเหรอคะเนี่ย โอ้ my god อร่อยเหาะเลยนะคะ นั่นไม่ใช่ทั้งหมด อย่าคิดว่าเตงฉลาดนะจ๊ะ โอ้ โอเค ยังไง เราแบบว่าหุ่นตุ่นตุ่นต้มนึ่งไม่ได้เหรอ Food eat all เออ เสียงกินดูจริงจังมาก นอกจากอาการคลื่นไส้แล้ว มาเรียนรู้เกี่ยวกับ Moodle Move Cursor over them over นี่นะคะ โอ้เฮ้ย feel the battle อ๋อ เติมน้ำนะคะ เกมอินดี้นี่หนูชอบมากเลยนะคะ ยิ่งเกมแนวนี้หนูชอบ แต่หนูยังไม่เคยเล่นเกมแนวซอมบี้แบบนี้ค่ะเกมโหดมากอันนี้อะไร ชึบ โอ้ frying pan มีกระทะด้วย loot เลยนะคะ เขาบอกว่า equip primary ไปไหนแล้ว fry pan cooking โอ้ย ที่นี่ทำไมร้อนจังเลยเนี่ย พอเปิดประตูเพื่อที่จะได้ fresh air ดูไหมคะ มันจะดีกันหรือ ถือกระทะเลย โอ้ย เห็นแล้วนะเนี่ยมันจะเปิดแล้ว let's go แล้วก็ปีนออกนอกหน้าต่างนะคะ แล้วก็ไปตี โอเค อ้าว ไม่ใช่โฮ E เพื่อออกจากต้องโฮนะกดค้าง อุ้ยออกมาแล้วสว่างเลย โอ้ เธอไม่เห็นเราไปที่คลิกเมาส์ขวาค้าง ready ready แล้ว แล้วก็ move ด้วย WSD คลิก left mouse เพื่อ attack เออแค่นี้เหรอ take that mom ฮะ speak to her loot all โอ้ย ได้หมวก <laughs> มันยังไม่ตายนี่ ใช่ไหม ใส่ได้ปะโอ้ใส่ได้ด้วย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยคือเขายังไม่ตายเหรอ Mouse position line you up and you ตีอีกได้ไหมโอ้ยแบะเลยค่ะอุ้ยใน hunting knife มาโหรีบเก็บเลย loot all เลยไม่ได้เหรอโอ้ยังไงนะ อ๋อเขาให้ใส่ก่อนนะคะ เราเปลี่ยนอาวุธแล้วนะคะเฮ้ยได้ยินเสียงไหม เหมือนประตูจะขยับนะ เปิดคลิก E เพื่อเปิดออกนะคะ โอเค โอ้ยหนูชอบจังเลยอะเกมแนวเนี้ยชอบจริงนะ โอ้คลิก C เพื่อย่องนะคะ ไปเปิดประตูมันซูมได้ไหมเนี่ย อ๋อเดี๋ยวซูมได้ โอเค อันนี้ย่องแล้วเหรอ เสียงดังจังโหกำลังกินอยู่เลยนะ มีกระเป๋าใหญ่ด้วยอะ sneak นะคะ sneak sneak เฮ้ย รู้เรื่องปะเนี่ย ไม่รู้หรอก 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 อุ้ยในกระเป๋าใหญ่ค่ะ รองเท้าด้วยนะ แต่เปื้อนเลือด แล้วก็อะไรอะแหวนเงินงั้นเหรอ โอ้ frying pan นี่ broken ไปแล้ว สวมใส่กระเป๋าเลยนะคะ อีกคลิป เอ้ย pan นี่มันใช้ไม่ได้แล้วหรือเปล่า กดอะไรได้บ้าง ในกระเป๋าเรานะคะหุยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน shotgun ค่ะ อุ้ย เสียงอะไรอะ run กด shift กด shift เพื่อวิ่ง โอเค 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 เฮ้ยอะไรอะเสียงกระจก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหออกอย่างนี้ได้เลยเหรอ เข้าไปเจออะไรวะเนี่ย กด E อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ไม่นะ เหมือนเลือดคุณ เหมือนมือคุณจะเลือดออกเนี่ย จากเศษแก้วกระจกบาดเปิด Help Panel เพื่อดูนะคะ แล้วก็คลิกขวาใช้ bandage โอ้มันเห็นเป็นมืออย่างนี้เลยอะโดนบาด right click แล้วก็ออกไปจากที่นี่นะคะ ดูที่นี่มีอะไรไหม ไม่มีแฮะไม่มีอะไรเลยอะแล้วเมื่อกี้กระจกแตกได้ไงอะผ้าม่านมันทำให้เรามองไม่เห็นข้างนอกนะคะ เปิดผ้าม่านแบบปลอดภัย เปิดผ้าม่านแบบปลอดภัย โอ้โห เปิดเสียงดังมากเดียว เสียงดังมากค่ะ โอ้ยมีสองตัว มันมีสองตัว Improve protection Space to continue ต้องไปหาของมาเพิ่มนะคะอุ๊ยออกทางนู้นได้เหรอ เราเช็คตู้นี้แล้วนี่ตอนแรกไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้โห เดี๋ยวก่อนหมวกนี้สวยกว่านะคะ แล้วก็มี โอ้โหใส่เลย ชุดใหม่อะชุดใหม่ boots up แล้วก็แจ็คเก็ตอะค่ะรองเท้าทหารด้วยกางเกงทหารโอ้โหของดีมากของดีมากใส่เลยค่ะ มีเกราะเขาไม่ใส่หมดเลยปะใส่ได้หมดเลยอะโอ้โห ชุดเต็มมากค่ะโอ้โหใส่หลายหลายชั้นมากเลยนะเสื้อ โอเค โอเค หมดแล้วนะคะ ก็มาทางนี้จำไว้นะว่าคุณต้อง sneak คุณต้องย่องด้วยความเบานะคะ กด C ค่ะ โอเค มันชอบ zoom out หนูอะแล้วก็ข้ามใช่ไหม กด E เพื่อข้ามนะคะโอ้ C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  Ready to shotgun เดี๋ยวกด C เฮ้ย นัดเดียวตกสองอุ้ย They all dead แย่จัง แต่ไม่เป็นไรนะ คุณจะกลับมาดีอีกครั้ง โอ้เอ้าเรามาฆ่าเขาไม่ได้ของอ่ะเนี่ย มาทางนี้นะคะ oh my god เข้าไปข้างใน ห้องน้ำมะเนี่ย Alternate Tackle Sprint โอ้กด Q เพื่อพบฮะ have fun เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ have fun แบบนี้ เดี๋ยว oh my god เยอะปะเฮ้ย เราออกไงอะเฮ้ย เดี๋ยว เออ กูตาย เออ กูตาย have fun มากเลยค่ะ have fun มาก โอ้ มีเสียงเคี้ยวกระดูกเราด้วย โอเคนะคะ กับ tutorial เรามาเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ มีจอยด้วยเหรอ เขาไม่เล่นมาเป็น multiplayer ด้วยใช่ไหมไหนล่ะ refresh หรือว่ายังไง มีเซิร์ฟให้เล่นด้วย โอ้ หนูลองโซโล่ก่อนละกันนะคะ หนูจะเล่นแบบเป็นแบบ part ไปนะ โอเคนะ solo ฮู้ Apocalypse Play Style Survivor Powerful Combat Builder สร้าง Sandbox มี Challenge ด้วยนะคะ แล้วก็หนูขอเป็น Survivor ได้ไหม Challenge Survivor Mode มีแบบว่ามีพลังการต่อสู้นะคะ Longer Life Pet แล้วก็ Survivor Mode Build โอ้อย่างนี้ถ้าไปเล่นกับคนอื่นมันก็เลือกสายได้แล้วก็ให้เพื่อนเล่นอีกสายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ Farm focus more relax experience เอ้ย builder เฮ้ย หนูก็ชอบนะหนูชอบฟาร์มอะชอบสร้างแล้วชอบฟาร์มเอาแบบ builder ดีกว่าค่ะ โอเคนะ โอเคนะ มีเลือกที่ด้วยเหรอ save name นะคะ เปลี่ยนก่อน โยชิ โอเค KY นี่คืออะไรอะมอลลัสเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ชื่อ Knock Country เมืองเล็กๆเหรอ Riverside เป็นเมืองใหญ่ Colorful Town มีธนาคารที่ใหญ่ Rosewood อุ้ย ไปที่ไหนดีอะแต่ที่นี่น่าไปอะ Rosewood นะคะ โอเค หนูจะไปที่นี่นะคะ Rosewood โอเคนะ ทุกคนอยู่กับหนูนะคะเฮ้ยถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวผ่านมา10กว่านาทีแล้วเพิ่งจะบอกให้กดไลค์โอเคนะทุกคนไปแล้วนะคะอุ้ยมีอะไรเนี่ยเลิกชีพเหรอ Select เฮ้ยเลือกชื่อได้ด้วย เฮ้ย มันดีมากเลย ถ้าเล่นกับเพื่อนได้เนี่ย Speed Demon เหรอ Cat Eye -1 Description เป็นเหมือนกับว่า skill เรานะคะ โอ้ แล้วก็มี Passive Skill อีกด้วยเนี่ย เป็นเชฟ Repairman Farmer Fisherman โอ้ Doctor First Aid บวก3 First Aid บวก3อันนี้ Nurse โอ้ยอยากเป็นหมอจังเลยอะ Engineer Mechanic Fitness อยากเป็นหมออะชอบเป็นหมอ อยากเป็นหมอ หรือเป็นตำรวจดีวะโอ้เป็นตำรวจนี่ได้ค่าเยอะเลยนะคะ ค่า skill เป็นหมอแล้วกัน อ่ะ โอเค นี่ไงเลือกตัวได้นะคะ walk run เป็นหนูอยากเล่นเป็นผู้ชายนะคะ ชื่อ Yoshitake เดี๋ยวเดี๋ยว Yoshitake skin color short อะไร hair เปลี่ยนทรงผมได้ไหม เฮ้ย ปัดข้าง เฮ้ย มีความ เฮ้ย เป็นคุณหมอ หนูจะเป็นคุณหมอ สีผม สีเทา ดูแก่จัง สีดำแล้วกันนะคะ มีเคราไหม หนูว่าไม่มีดีกว่า เป็นคุณหมอ hat glasses ใส่ได้ เอ้ย คุณหมอใส่แว่นดีกว่า สีดำได้ไหม โอ้ T-shirt นานนานอยู่ตรงนี้นานมาก sneaker กางเกง ไม่เห็นเปลี่ยนเลย อันนี้แหละ หนูไม่ใส่หมวกแล้วกันนะคะ ใส่ glasses นี่ คุณหมอ คุณหมอ sneaker สีดำอุ้ยชอบจัง สีเขียว <laughs> ใส่สีดำๆนะคะ โอเค เอาแบบนี้นะคะ เป็นคุณหมอ นะคะทุกคนไปนะโอ้ There the end the times there was no hope of survival. Ooh, this is how you die. อ้าว เริ่มเรื่องมาก็ตายเหรอ เสียงมันเล้าหรือหนูมากเลยอะโอเค เราเรียนรู้มาแล้วนะคะ เรื่องการปีนป่าย เรื่องอะไรต่างๆ นานานะ โอเคละโอ้ย้ายหน้าต่างได้ด้วยนะคะ Info นะคะ น้ำหนัก 80 นะ อุ้ยเปลี่ยนทรงผมได้ด้วยนะคะ แต่ตรงนี้ งั้นเหรอ เปลี่ยนไม่ได้ Training Material นะคะ Zombie Kill มีสถิติด้วยนะคะ skill Fitness นะคะ มี First Aid แล้วก็ Short Blade มีดสั้นปะเออ แล้วก็ Health นะคะ Protection โอ้ อุณหภูมิเลยนะ ถึงอุณหภูมิเลย แล้วเรามีของอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อนนะ ชิป อันนี้มันคือเรามี อันนี้กระเป๋า กระเป๋าเรามีค้อนนะคะ มีบาสเกตบอล เอาค้อนมาถือก่อนไหม equip อันแรกนะคะ แล้วก็อันที่สองเป็นบาสเกตบอล ขอ loot ก่อนแล้วกันนะ อ๋อ เราอยู่ในบ้านใครกันเนี่ย เฮ้ย ไอ้พวกนี้คือมันอยู่ในตัวเรา มันอยู่ในช่องเก็บของเราเหรอ กุญแจ house key หรือนี่บ้านเราที่เก็บของบ้านเรางั้นเหรอ อันนี้คือบ้านเรา โอ้ โอเค บาสเกตบอล อันนี้คือที่เรามีอยู่ในตัวนะคะ นี่คือบ้านเรางั้นเหรอเนี่ย งั้นเราก็ต้องไปฟาร์มที่อื่นซิ เดี๋ยวถือสองมือเลยเหรอ มันแบบว่า มันยังไง มันแบบว่าถือสองมืออย่างนี้เหรอ โอเค หนูขอไปสำรวจชั้นบนหน่อยนะคะ เมื่อกี้เห็นแบบๆนะ ดูข้างบนก่อนนะคะ มีอะไร ทำไมเดินช้าจังวะ เฮ้ย เดี๋ยวจะมาพังประตูได้ไง จอกไปนะ จอกไปนะ ตี ค้อนตี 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 ตายหรือยัง มีอะไรบ้างอะ บ็อกเซอร์ มีแหวน มีหมวก หมวกแบบว่า อุ้ย อุ้ย เก็บค่ะ อุ้ย ทำไมมีไอ้นี่ด้วยอะ ไอ้เนี่ย คือเหมือนกับชุดกาดนะคะ รองเท้า บ็อกเซอร์มันคงไม่ต้องเอาหรอกมั้ง โอเค อันนี้คือสิ่งที่เรามีในตัว ในกระเป๋าเรามีอันนี้นะคะ unpack อันนี้คืออะไร equip on back equip on back โอ้ กระเป๋าไหนใหญ่กว่าล่ะ โอ้ โอเค หนูใส่กระเป๋านี้ก่อนนะคะ ชอบกด EXC เป็นอะไรเนี่ย ปิดประตูบ้านก่อน ผมมาอีกแล้ว เฮ้ย เหมือนคนนี้เขามีอะไรเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว นิ้ว เดี๋ยว มันมีกี่ตัวกันแน่เนี่ย ฉันต้องเคลียร์ก่อนนะเนี่ยนะ มีอีกไหม อันนี้คือบ้านเราใช่ไหมสรุป หรือว่าเราไม่มีบ้านแต่แค่มารู้เฉยๆ คือกินไหน เฮ้ย คีย์อะไรอ่ะ รองเท้าบูท อุ๊ย ดีจังอันนี้ แล้วก็ศพนี้มีอะไรบ้าง silver ring นะคะ แล้วก็มี โอ้ my god ใส่เลย ไอ้รองเท้านั้นน่ะ เฮ้ย เรามีเยอะเกินไปปะเนี่ย อันนี้มันบอกว่าเป็นช่องเก็บของ แต่ว่าในกระเป๋าเราไม่มีนะ เอาละ เอาละ โอเค อะไรอะ เปิดแมป กด M ใช่ไหม โอ้ ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ หนูไปดูในนี้นะคะ ใช้ไม่ได้งั้นเหรอ ใช้กุญแจนี่หรือเปล่าอ่ะ อีคลิป ก็ไม่ใช่แฮะ หนูสามารถย้ายของเข้ามาใส่กระเป๋าได้ใช่ไหม อ๋อ เออ อันนี้ใส่ wear เลยนะคะ belt ก๊าซโอ้หนูยังงงกับไอช่องเก็บของอันนี้กับกระเป๋าเราอยู่เว้ยมันคืออะไรวะ โอเค หนูเอาค้อนเป็นอาวุธก่อนนะคะ มีฟลามิงโก้ด้วยอ่ะมันกุญแจรถหรือเปล่า เออ เฮ้ย เดี๋ยว อาวุธ pickaxe นะคะ เก็บมา เก็บได้หมดเลยหรือเปล่า Two weapon นะคะ ไอคันโยก นี่คืออะไร อ๋อ เดินจะช้าลง เฮ้ย อ๋อ รถคันนี้นี่ อี เฮ้ย ขับรถได้เหรอ เดี๋ยว เฮ้ย ขับรถได้ แต่เดี๋ยว หนูไม่ขับดีกว่า หนูขอไอ้นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าของเราเนี่ยมันหนักนะคะ เราไอของเนี่ยมันคือ drop inventory นี่มันคือตรงไหนส่วนไหนของเรางั้นเหรอ กุญแจ หนูเอา โอ้ย โอเค หนูเอาของมาเก็บก่อนแล้วกันนะคะ เก็บได้ไหม เฮ้ย uncook ถ้านี่คือบ้านของเราแล้วน่าจะเก็บของได้สิ หรือเปล่า หรือไม่ใช่บ้านเราวะ อันนี้ที่เก็บอาหาร มีเอาไว้เก็บของอะไรได้บ้างไหม drop อุ้ย drop นานมาก ในกระเป๋าเรานะคะ แล้วก็ถ้านี่คือบ้านเราหนูจะเก็บของไว้นี้ก่อน drop อะไรพวกนี้มันใส่ยังไงวะ drop มันเกี่ยวกับ เนี่ยน้ำหนัก inventory มันก็คือของเราด้วยนะคะ เนี่ยคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนูใส่กระเป๋าอันนี้ก่อนละกัน school bag หรือว่าอันนี้มันดีกว่าวะ ดูก่อนนะคะ 15 น้ำหนัก 15 หนูใส่กระเป๋านี้ take item ยังไงนะ equip on bag แล้วก็ drop ต่างๆลงนะคะ ถ้าไม่ใส่ drop wear นี่ถุงมือ นี่ถุงรองเท้านี่ใส่ได้ไหม drop นะคะ ที่เหลือ น้ำหนักจะได้เบาๆ belt drop drop hammer รองเท้า drop เหมือน inventory มันก็คือในตัวเรานี่แหละ เออ อ้าว ไอรายการเมื่อกี้ต้องใส่แฮะอ่าฮะ อันนี้รองเท้าเรามีแล้ว drop นี่ T-shirt drop กางเกง drop อันนี้ ใส่สิ อ่ะ หนูว่าโอเคแล้ว หนูโอเคแล้ว อ่ะ โอเค เราไป มีค้อนอยู่อันหนึ่งนะคะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรมันอยู่ในพุ่มไม้ ปิดประตูบ้านก่อน อยู่จะเดินทั่วแถวนี้ก่อนนะ ว่ามีอะไรหรือเปล่าอะคะ รถนี่อย่าพึ่งเลย หนูรู้สึกว่ามันจะเพิ่มเสียงบ้านนี้ โอ้ยมีมาก มีมาก ถ้าได้shotgun มาสักอันก็ดี ทำไมรั้วเยอะจังวะ หนูไป loot บ้านคนอื่นก่อนนะคะ <laughs> โอ้ย นี่ ตีหนึ่งได้ถึงสอง ตีหนึ่งได้ถึงสองนะคะ ยังไม่ตายเนี่ย ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้น ลุก ลุก ตี ตี ตายหรือยัง ตายหรือยัง ยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้โห เฮ้ย damage นานอยู่นะเนี่ย มีอะไรให้บ้างนะคะสร้อยใส่เลยจ้า แล้วก็เสื้อหนัง อ่ะ เอามาใส่ก่อนนะคะ เฮ้ย เดี๋ยว มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงเนี่ย โอ้ ตายหรือยัง น่าจะตายนะคะ sneaker อะไรอะ red spot stop red bar เดี๋ยว บลา งั้นเหรอบลา โอ้ my god กางเกงในกับของเธอนี่นะ เข้าคู่กันด้วยนะคะ โอเค หนูจะ sneak ไปข้างหน้านะ sneak sneak ข้างหน้ามีอีกนะ เอาไม่ sneak แล้วมันเดินมาแล้ว ไปค้อนเนี่ย ค้อน จะมาหาของในนี้ ตายหรือยัง เฮ้ย เหมือนจะมีมาว่ะ เอ้า เอ้ย เฮ้ย อย่า อย่าเอ้ย เราผลักได้ด้วยว่ะ ดีมาก เฮ้ย ไม่ต้องลุกมา ไอช่องรูทไปไหนแล้ว ไม่มีของเลยเหรอ walk to grab อะไรอะคืออะไรอะเมื่อกี้หนูทำอะไรไปอะเก็บศพเหรอ เก็บศพมาทำไมอะ drop ฮะถุงขยะ มีมาอีกแล้วอะเดี๋ยวอาวุธหนูไปไหนแล้ว อาวุธหนูไปไหน พังแล้วเหรอ เอ้า หนูไม่ใส่กระเป๋ามาเหรออ๋อนี่ไง เดี๋ยว ซื้อเวลาแว่นหลุดเลย ซื้อเวลาหน่อยได้ไหม โดนแล้วแล้วสองง่ำสองง่ำสองง่ำแว่นหลุดถึงกับแว่นหลุด ไป โอ้ย โอ้ย เสื้อ วันนี้กูจะรอดไหมเนี่ยวันแรกเนี่ย อืออือยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ยังไม่ตายอีกเหรอ ยังไม่ตายอีกเหรอ ยังอีกเหรอเนี่ย เอาจริงดิ ยังอยู่อีกเหรอ ยังอ้าโดนอีกแล้ว ยังไม่ตายอีกโอ้กล้ามมันแน่นมาก ดูกล้ามมันใหญ่มาก เสื้อขาดเลยโดนกัด เฮ้ยถึกไปปะเนี่ย หนูเลือดออกนะคะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ตายเหรอ ถึกไปปะเนี่ย เลือดหนูออก เลือดหนูออก เฮ้ย เกมบั๊กปะเนี่ย หนูเข้าไปในบ้านก่อน เข้าไม่ได้อ่ะ เฮ้ย มันขาดไปอีกแล้วเนี่ย โอ้ ตายทั้งที โอ้ my god เดี๋ยวก่อนเลยนะ bleeding นะคะหนู มันคราฟได้ไหมอะ อะไรอะ โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้หนูเข้าประตูบ้านไม่ได้หนูกลับบ้านตัวเองก่อนนะคะ ไอ้นี่มันมีมีดจำได้ เอาเก็บมาก่อนนะคะ แกลบ แกลบแกลบ เข้าบ้านก่อน โอ้สรุปนี่คือบ้านเราจริงๆนะคะ เอาไม่ใช่สิปิดประตูบ้านดิ ขอพักแป๊บหนึ่ง เรา infected ด้วยนะคะ แถมหิว โอ้ my god แล้วก็โดนข่วน เราจะ craft bandage ได้ไง กระดูกหัก หิว โอ้ยเลือดออกเลือดออกเลือดออก exercise sit up อะไรเรา skill เราไม่มี bandage เหรอ มัน craft ยังไงอะ โอ้ เดี๋ยว มันเข้ามาแล้ว ไม่นะนี่มันบ้านช้า กูว่ากูตาย กูว่ากูตาย ว่ากูตาย ตายแน่ๆตาย ตายตรงนี้แหละ ตายตรงนี้แหละ แรงเราแบบว่าเราไม่ตีหลุดโอเคค่ะ ทุกคนค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ EP ต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะทุกคน บ๊ายบาย โอ้ยกูปวดหัวมากเลย